ขโมยไป ประจักษ์พยานหวังเหอชินอายุ 51 ปี เป็นการเริ่มต้นครึ่งหลังของชีวิตที่น่าตื่นเต้นที่สุด เขากลับเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหลังตกจากเตียงในเช้าวันหนึ่ง หวังเหอชินอายุ 51 ปี วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ชื่อโรคภาวะเลือดออกในก้านสมองที่เกิดขึ้นเอง หลังจาก1สัปดาห์ อาการเริ่มแย่ลง สมองค่อยๆควบคุมสองเท้าไม่ได้ ตัวสั่นเมื่อเดิน และต้องให้คนช่วยประคอง เริ่มมีอาการประสาทหลอนทางหูและเห็นภาพหลอน
咱换按呢就毋惊伊跋倒啊。来，正跤倒跤，正跤，正跤倒跤。
23 พฤษภาคม 2563 เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล อาการสมองไม่สามารถควบคุมสองเท้าได้ มีประสาทหลอนทางหูและภาพหลอน การกัดปากจนเลือดออก ความผิดปกติของเส้นประสาทใบหน้า การรักษา การใส่สายทางจมูก และสายสวนปัสสาวะ มัดแขนขาผู้ป่วยกับเตียงโรงพยาบาล คุยกับอากาศ เลี้ยงแมวที่มองไม่เห็นตัวหนึ่งบนตักของเขา ในช่วงหลายสัปดาห์ที่อาการแย่ลง เวลาดูเหมือนจะถูกขโมยไป เหอชินอาศัยอยู่ในโลกอีกใบของตัวเขาเอง เมื่อโรคแย่ลงเรื่อยๆ ครอบครัวของเขาเริ่มสิ้นหวัง ในเวลานั้นเพื่อนมาหาแม่เขา มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลูกชายของคุณได้ คุณจะให้โอกาสลองดูไหม เพียงแต่เขาดีขึ้นก็เต็มใจแน่นอน 24 พฤษภาคม 2563 ลองกิน Dammarane หลังจากกินวันแรก ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น หมอบอกว่าไม่ต้องใส่สายทางจมูก และสายสวนปัสสาวะแล้ว และไม่ต้องมัดกับเตียงพยาบาลแล้ววันที่ 24 พฤษภาคม 2563 ได้กินวันแรก สมองเริ่มควบคุมสองเท้าได้ รับการทำกายภาพบำบัด อยู่โรงพยาบาลไม่กี่วัน เพื่อนมาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล พบว่าเขาฟื้นตัว 70% ยังสามารถนั่งบนเตียงในโรงพยาบาลและเล่นวิดีโอเกม สิ่งแรกที่เขาพูดหลังจากเห็นเพื่อน ฉันจำไม่ได้ว่าทำไมฉันถึงอยู่ในโรงพยาบาล และสูญเสียความทรงจำของวันที่ป่วยเหล่านี้ไปกินยาต่อเนื่องหลายวัน ฟื้นตัวเร็วมาก หลังจาก1สัปดาห์ หมอบอกว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว 30 พฤษภาคม 2563 ได้กิน 1 สัปดาห์ สามารถเดินได้เอง ไม่ต้องประคอง กิน 3 เดือน การฟื้นตัวดีหลังจากพยายามมา 3 เดือน เราเห็นการเปลี่ยนแปลงบนตัวของเหอชิน และครอบครัวก็เห็นความหวังจากความสิ้นหวัง ขอบคุณ Dammarane ให้เราได้เป็นประจักษ์พยานแห่งปาฏิหาริย์นี้